มาดูเรื่องของเด็กดองเนี่ยนะฮะต้องใช้คำว่าตะลึงเลยเพราะว่า มีคนไปพบอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ไปแจ้งตำรวจว่าพบซากศพทารกถูกดองใส่ขวดโหล อยู่ในบ้านร้างอยู่ที่ถนนสรรพสิทธิ์ตำบลในเมืองอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ไปตรวจสอบก็ปรากฏว่า ห้องแถวไม้ชั้นเดียวสภาพเก่าแบ่งเป็นห้องห้อง ห้องห้องหนึ่งเนี่ยนะฮะไม่มีคนพักอาศัยมากว่าสิบปี ไปพบกล่องกระดาษใส่ขวดน้ำเกลือใบใหญ่วางอยู่ในกล่องกระดาษมีขวดโหล ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่สิบสี่ใบ พอแกะห่อออกเนี่ยตะลึงเลยนะฮะเพราะว่าภายในขวดมีซากศพทารกในสภาพถูกยอดองด้วยน้ำยา ขวดละหนึ่งศพ
ค่ะ
บางศพเนี่ยอวัยวะครบสมบูรณ์ คาดว่าจะเป็นศพทารกที่ มีหญิงตั้งครรภ์ไปทำแท้งจากคลินิกเถื่อนหรือไม่
อืม
ตำรวจตำรวจสอบปากคำเนี่ยนะฮะ ว่าห้องแถวที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นของนางสุพิษกาวัน นางสุพิษเนี่ยที่สุดก็ให้การเนี่ยนะฮะว่าไม่รู้มาก่อนจริงๆนะ แต่กล่องกระดาษมีชื่อคุณแน่งน้อยติดอยู่ คุณแน่งน้อยเนี่ยสุพิษบอกว่าเป็นน้องสะใภ้ ทำงานที่คลินิกเอกชนแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุบล ตำรวจก็เลยไปตามตัวมาครับท่านผู้ชมฮะแน่งน้อยให้การรับสารภาพครับคุณกฤติกาครับ
ใช่ค่ะ ให้การรับสารภาพเนี่ยนะคะ ยอมรับว่าเด็กทารกที่ดองเอาไว้ในโหลเนี่ยเป็นของตัวเอง เพราะว่าตัวเองเนี่ยไปรับซื้อมาจาก อ้างว่าซื้อมาจากนางอุราสุทธิวงศ์นะคะ บอกว่านางอุราเนี่ยเป็นหมอทำแท้ง เป็นหมอทำแท้งเถื่อนไปซื้อมาศพละ หนึ่งพัน บาท เพื่อที่จะนำศพที่ดองเอาไว้ในขวดโหลเนี่ยไปขายให้กับผู้ที่ต้องการศพทารกไปทำลูกกรอกทำพิธีทางไสยศาสตร์ แล้วก็ทำแบบนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอทำมานานแล้วนะคะ เมื่อได้ศพมาเนี่ยก็จะดองรอเอาไว้ แล้วลูกค้าเนี่ยก็จะมารับต่อไปอีกทอดหนึ่ง นี่โอ้โหคนที่รู้นี่แบบ พูดไม่ถูกกันนะคะเนี่ย
คือ ตอนนี้ตำรวจคือเป็นนายหน้าด้วยแน่งน้อยเนี่ยนะ
อืม ใช่ค่ะ
พาหญิงสาวตั้งครรภ์ไปทำแท้ง
อ่า
แล้วก็เอาศพมา
เราก็รับศพก็คือขอซื้อมาจากหมอทำแท้งเถื่อนเนี่ยนะคะ จากจากไอ้เจ้าคลินิกเถื่อนเนี่ยศพละพัน เอามาดองรอเอาไว้ก่อน เพราะว่าปกติเนี่ยเธอบอกทำมานานแล้ว ลูกค้าเนี่ยจะมารับซื้อ แล้วซื้อเสร็จเนี่ยเอาไปทำลูกกรอกบ้าง เอาไปทำพิธีทางไสยศาสตร์บ้าง
เอาไปทำไสยศาสตร์ แต่รอบนี้ทางใต้ใช่ไหม
ใช่
เห็นว่ารอบนี้ยังไม่ทันมาก็เลยกลัวว่าไม่อยากเอาไว้ที่บ้านเอามาทิ้งไว้ที่บ้านร้างปรากฏว่ามีคนมาพบเข้า
อืม ค่ะ
โอ้โห